ปภารวาสิติสเถระวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเงื้อมโดยปกติ มยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพทรงปารภปภารวาสิติสสเถรัง ซึ่งพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเงื้อมโดยปกติกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าอสังสัทถังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสเถโรว่าพระเถระนั้นขเหตวาเรียนเอาแล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐานสันติเกในสำนักสัตุของพระศาสดาปวิสิตวาเข้าไปแล้วอรัญญังสูปาโอโลเกนโตตรวจดูอยู่สปายะเสนาสนัง ซึ่งเสนาสนะอันเป็นสปายะ ปาปุนิถึงแล้วเลนะปภารัง ซึ่งเงื้อมแห่งถ้ำ เอกังแห่งหนึ่ง จิตังอันว่าจิตอัสสะเถระสะของพระเถระนั้นละพิได้แล้วเอกคตัง ซึ่งความเป็นแห่งธรรมชาติมีอารมณ์หนึ่ง สัมปตคเน เอวะ ในขณะแห่งพระเถระนั้นถึงพร้อมแล้วนั่นเทียว โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น จินเตสิคิดแล้วว่าอาหังอันว่าเราวสันโตอยู่อิทธานีในที่นี้สกิสามิจักอาจปภชิตะกิจจังนิพพาเทตุง เพื่ออันยังกิจแห่งบรรพชิตให้สำเร็จอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอธิวถาผู้อยู่ทับแล้วเลเนปีแม้ในถ้ำ จินเตตวาคิดเราว่า ภิกขุอันว่าภิกษุสีโลวาผู้มีศีลนกโตมาแล้ว อิมินาภิกขุนาสัทธิงเอกทาเนมยาวสิตุงอันว่าอันเราอยู่ในที่แห่งเดียวกับด้วยภิกษุนี้ ทุกขังเป็นความลำบากโหติย่อมเป็นปณะก็อะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้วสิตวาอยู่แล้วอิทธาเนในที่นี้เอกรติงเอวะ สิ้นราตรีหนึ่งนั่นเทียวปกมิสติจักไปอิติดังนี้ อาทายะพาเอาแล้วปุเตซึ่งบุตรทั้งหลายนิคมิออกไปแล้ว เถโรอันว่าพระเถระปาวิสีได้เข้าไปแล้วโคจรคามังสู่โคจรคาม ปินดายะเพื่อบินดาปาโตวะในเวลาเช้าเทียวปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น อาถาครั้งนั้นอุบาสิกาอนุอุบาสิกาเอกาคนหนึ่งที่สวายเห็นแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้น ปฏิรพิตวา กลับได้แล้วปุตตสิเนหังซึ่งความรักเพียงดังบุตร นิสีทาเปตวายังพระเถระให้นั่งแล้วเคเหในเรือนโพเชตวาให้ฉันแล้ว ยาจีอ้อนวอนแล้วอัตานังนิสายะเตมาสังวัสนถายะ เพื่อต้องการแก่อันอาศัยซึ่งตนอยู่ตลอดประชุมแห่งเดือนสาม โสปิเทโรอันว่าพระเถระแม้นั้นนิมันตนางยังคำนิมนต์อธิวาสิตวาให้อยู่ทับแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่า มยาอันเรานิสัยอาศัยแล้วอิมังอุปาสิกังซึ่งอุบาสิกานี้ สกกาอาจกาตุงเพื่ออันกระทำภวนิสรนังซึ่งการสลัดออกจากภพ อิติดังนี้ อคมาสิได้ไปแล้วเลนังสู่ถ้ำ ตังเอวะนั้นนั่นเทียว เทวตาอันว่าเทวดาที่สวายเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นอาคชันตังผู้มาอยู่ จินเตสีคิดแล้วว่า อายังเถโรอันว่าพระเถระนี้เกนจินิมันติโตเป็นผู้อันใครๆนิมนต์แล้วภวิสติจักเป็นอัฏฐาแน่แท้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นที่จริงโสเถโรตัวนี้น่าจะวางอยู่หน้าสเวนะครับพอดีวางผิดไปคมิสติจักไปสเววา ในวันพรุ่งหรือ ปรสเววาหรือว่าในวันมะรืนอิติดังนี้ กาเรคันเมื่อการ อัธมาสมเต สักว่ากึ่งแห่งเดือนอติกันเตก้าวล่วงแล้วเอวังอย่างนี้เทวตาอันว่าเทวดาเจนเตตวาคิดแล้วว่า อายังเถโรอันว่าพระเถระนี้วสิสติมันเยเอ็นจะจักอยู่ อิทาเอวะทาเนในที่นี้นั่นเทียวอันโตวัสสังตลอดภายในแห่งพรรษาปณะก็ มยาวสิตุงอันว่าอันเราอยู่ สถิงกับปุตตเกหิด้วยบุตรทั้งหลายเอกทาเน ในที่แห่งเดียวกันสถิงกับภิกขุนาด้วยภิกษุศีลวตาผู้มีศีลทุกกรังเป็นกิริยาอันเรากระทำได้โดยยากโหติย่อมเป็น จะอันหนึ่ง มยาอันเรานัสกาไม่อาจวตุงเพื่ออันกล่าวว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย นิขมะจงออกไป อิติดังนี้เทรัง กะพระเถระอิมังนี้ คาริตังอันว่าความพลั้งพลาด สีเลในศีลอิมัสสะเถระสะของพระเถระนี้อธินุโขมีอยู่หรือหนอแลอิติดังนี้ โอโลเกนตีตรวจดูอยู่จักขุนาด้วยจักษุทิเพนะอันเป็นทิพย์ อธิสวาไม่เห็นแล้วคริตังซึ่งความพลั้งพลาดสีเลในศีลตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น ปัฏฐายะจำเดิมอุปสัมปทากาลโต แต่การเป็นที่อุปสมบท เจนเตตวาคิดแล้วว่า ศีลังอันว่าศีลอาสาเถระสะของพระเถระนั้นปริสุทธังหมดจดรอบแล้วอหังอันว่าเรากตวากระทำแล้ว กินจีเอวะการนังซึ่งเหตุอะไรอะไรนั่นเทียวอายสังยังโทษมิใช่ยศ อุปาเทสามิจักให้เกิดขึ้น อาสะเถระสะแก่พระเถระนั้นอิติดังนี้ อธิมุจิตวาสิงแล้วสิริเรในสรีระ เชษฐาปุตตสะของหมุดผู้เจริญที่สุดอุบาสิกายะของอุบาสิกาอุปถากกุเลในตระกูลแห่งอุปถาก คีวังยังคอปริวัตเตสิให้เป็นไปรอบแล้ว อาคีนี้อันว่าในตาทั้งหลายตัสสะปุตตสะของบุตรนั้นนิคมิงสุถลนออกแล้ว เคโลอันว่าน้ำลายปครติย่อมไหลออกมุขโตจากปาก อุบาสิกาอันว่าอุบาสิกาที่สวาเห็นแล้วตังปุตังซึ่งบุตรนั้น ระวิร้องแล้วว่า อิทางการนังอันว่าเหตุนี้กิงอะไรอิติดังนี้ อาทาครั้งนั้น เทวตาอันว่าเทวดาอธิสมาณรูปา มีรูปอันไม่ปรากฏอยู่ อาหะกล่าวแล้วนางอุปาสิกังกับอุบาสิกานั้นเอวังอย่างนี้ว่า เอสาปุตโตอันว่าบุตรนั่นมายาอันเราขหิโตจับแล้วอโถอันว่าความต้องการ ภริกรรมเมนะปีแม้ด้วยภริกรรมนัตถิย่อมไม่มีเมแก่เราปณะแต่ว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ยาจิตวาขอแล้วลัทธิมัทุกัง ซึ่งชะเอมเครือ กุรุปกัตเถรังกะพระเถระผู้เข้าถึงซึ่งตระกูลตุมหากังของท่านทั้งหลายปจิตวาหุงแล้วเตลังซึ่งน้ำมัน เตนะลัทธิมัทุเกนะด้วยชะเอมเครือนั้น เทธาจงให้อิมัสสะปุตตสะแก่บุตรนี้นัตถุโต โดยการนัดเถิด เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ อาหังอันว่าเรา มุนจิตสามิจักปล่อยอิมังปุตตังซึ่งบุตรนี้อิติดังนี้ อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาอาหะเก่าแล้วว่า เอสะปุตโต อันว่าบุตรนั่น นัสตุวาจงฉิบหายหรือมรตุวาหรือว่าจงตายเถิด อาหังอันว่าดิฉัน นัสขิสามิจักไม่อาจ ยาจิตุงเพื่ออันขอละทิมัทุกังซึ่งชะเอมเครืออายังกะพระผู้เป็นเจ้าอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่าสเจทาว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขึ้นตุมเหมาเป็นประธานนะครับณสโกธาย่อมไม่อาจยาจิตุงเพื่ออันขอ ละทิมัทุกังซึ่งชะเอมเครือไส ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวเทธาจงบอกปักขิปิตุงเพื่ออันใส่ หิงคุจุนนางซึ่งจุนแห่งหิงคุ นาสิกายะในจมูกอาสาปุตสะของบุตรนั้น อิติดังนี้ อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาอาหะกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าดิฉันทั้งหลายนัสโกมะย่อมไม่อาจวัตตุงเพื่ออันกล่าว อิทังปิวัจนังซึ่งคำแม้นี้อิติดังนี้เทวตาว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอาสินจทาจงรด ปาทะโทวนุทกังซึ่งน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งเท้าอาสาเถระสะของพระเถระนั้นสีเส บนศีรษะเถิดอิติดังนี้ อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาวัตวากล่าวแล้วว่า มายาอันดิฉันสักกาอาจกาตุงเพื่อนกระทำอีทางกำมังซึ่งกรรมนี้อิติดังนี้ เถรังยังพระเถระอาคตังผู้มาแล้วเวลายะในเวลา นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วทัตวาถวายแล้วยาคุขชกังซึ่งข้าวต้มและของอันบุคคลพึงเคี้ยว โทวิตวาล้างแล้วปาเทซึ่งเท้าทั้งหลาย เถระสะของพระเถระนิสินนัสสะ ผู้นั่งแล้วอันตราพระเตในระหว่างแห่งพัดขเหตวาถือเอาแล้วอุทกังซึ่งน้ำอาปุชิตวาถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมายังอันว่าดิฉันทั้งหลายอาสินจามะจะรดอุทกังซึ่งน้ำอีทางนี้สีเส บนศีรษะทารกัสสะของเด็ก อิติดังนี้ วจเน ครั้นเมื่อคำว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอาเสียนจทาจงรดเถิดอิติดังนี้เตนะเถเรนะอันพระเถระนั้นวุเตกล่าวแล้วกริงสุได้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น เทวตาอันว่าเทวดามุญจิตวา ปล่อยแล้วต่างทรกังซึ่งเด็กนั้น ตาวะเอวะในขณะนั้นเทียวคันตวาไปแล้วอาทาสีได้ยินแล้วเลนัทวารังใกล้ประตูแห่งถ้ำ เทโรปีแม้นว่าพระเถระอุทายะลุกขึ้นแล้วอาสนะจากอาสนะ ภัตตกิจจาวสานีในการพิธีสลงแห่งกิจด้วยพัด สัชชายันโตวะสัทยาอยู่เทียวทวติงสาการังซึ่งอาการ32อวิสัทธากรรมฐานะตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีกรรมฐานอันไม่ปล่อยแล้วปกามิหลีกไปแล้ว อาทาครั้งนั้นสาเทวตาอันว่าเทวดานั้น อาหะกล่าวแล้วว่า มหาเวชชะ แนะหมอใหญ่ตะวังอันว่าท่าน มาปวิสาจงอย่าเข้าไปอิทะเลเนในถ้ำนี้อิติดังนี้ นางเถรังกับพระเถระนั้น เลนัทวารังสัมปตกาเล ในการแห่งพระเถระนั้นถึงพร้อมแล้วซึ่งประตูแห่งถ้ำ โสเถโรนว่าพระเถระนั้นทัตวายืนแล้วตถาเอวะฐาเนในที่นั้นนั่นเทียว อาหะกล่าวแล้วว่าตวังอันว่าท่านกาเป็นใครอสิย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเราเทวตาเป็นเทวดาอธิวัฏฐา ผู้อยู่ทับแล้ว อิทะเลเนในถ้ำนี้อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เทโรนว่าพระเถระจินเตตวาคิดแล้วว่า มยาเวชกรรมสากตฐานัง อันว่าที่แห่งเวชกรรมอันเรากระทำแล้ว อัตถินุโขมีอยู่หรือหนอแล อิติดังนี้ โอโลเกนโต ตรวจดูอยู่ปัทยจำเดิมอุปสัมปทกาลโต แต่การเป็นที่อุปสมบท อธิสวาไม่เห็นแล้ว ติลกังวา ซึ่งความด่างหรือ กาลกังวาหรือว่าซึ่งความพร้อย สีเลในศีลอัตโนของตน อาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเรานปัสสามิย่อมไม่เห็น มยาเวชกรรมสากตฐานัง ซึ่งที่แห่งเวชกรรมอันเรากระทำแล้ว ตวังอันว่าท่านวเทสิกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้กัสมาเพราะเหตุไร อิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านนปัสสสีย่อมไม่เห็นหรืออิติดังนี้เถโรนปเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อามะเอออาหังอันว่าเรานปัสสามิย่อมไม่เห็นอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นอาหังอันว่าข้าพเจ้าอาจิคามิจะบอกเตแก่ท่านอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อามะเออตวังอันว่าท่านอาจิคาหิ จงบอกเถิด อิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า กถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวทุเรในที่ไกล ติทตุจงยกไว้ตาวะก่อนอาชาเอวะในวันนี้นั่นเทียว ปาทะโทวันทกัง อันว่าน้ำเป็นเครื่องหลังซึ่งเท้า แต่ยาอันท่าน อาทิตังรถทั่วแล้วหรือ อุทาหุหรือว่าณอาสิตังไม่รถทั่วแล้วสีเสบนศีรษะว่าตัวนี้ตัดทิ้งนะครับขึ้นมาเกิน อุปถากะปุตตัสสะของบุตรของอุปถาก อมนุสสคหิตัสสะผู้อันอมนุษย์จับแล้ว อิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อามะเออปาทะโทวันทกัง อันว่าน้ำเป็นข้างหลังซึ่งเท้ามยานเราอาสิตังรถทั่วแล้วอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านนัปปัสสสีย่อมไม่เห็นเอตังการนังซึ่งเหตุนั่นจริงหรืออิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านวเทสีกล่าวแล้วสันทายะหมายเอาเอตังการนังซึ่งเหตุนั่นหรือ อิติดังนี้เทวตาอันว่าเทวดาอาหะกล่าวแล้วว่า อามะเอออาหังอันว่าเราวทามิกล่าวแล้ว สันทายะตรงนี้นิสยะแปลเปลี่ยนเป็นสันทายะนะครับเพราะว่าพิมพ์ผิด สันทายะหมายเอาเอตังการนังซึ่งเหตุนั่นอิติดังนี้ เทโรนพเถระจินเตสิคิดแล้วว่า อโหวตาโอหนออาตานว่าตน เมสัมมาปณิหิโตเป็นอัตภาพอันเราตั้งไว้โดยชอบแล้วโหติย่อมเป็น จริตังอันว่าความประพฤติมะมะแห่งเราศาสนาสาอนุรูปังวัตตา สมควรแก่พระศาสนาหนอ เทวตาปีอันแม้นว่าเทวดาอธิสวาไม่เห็นแล้วติลกังวาซึ่งความด่างหรือกาลกังวาหรือว่าซึ่งความพร้อย จตุปริสุทธิสีเลในปาริสุทธิศีลสี มะมะของเรา อาทัสสะได้เห็นแล้วการนังซึ่งเหตุปาทะโทวนะมัตตัง สักว่าน้ำเป็นเครื่องหลังซึ่งเท้า อาสิตังอันอันเรารถทั่วแล้ว สีเสบนทิสาธารกัสสะของเด็ก อิติดังนี้ พลวปีติอันว่าปีติมีกำลังอารัพะเพราะปารภ ศีลังซึ่งศีลอุปชิเกิดขึ้นแล้วตัสสะเถระสะแก่พระเถระนั้น โสเถโรนว่าพระเถระนั้นวิขำเพตวาคมแล้วตังปีติงซึ่งปีติ อกตวาไม่กระทำแล้ว ปาทุตทารังปี แม้ซึ่งการยกขึ้นซึ่งเท้า ปัตตวาบรรลุแล้วอราตังซึ่งพระอรหัตถาเอวะฐาเนในที่นั้นนั่นเทียว วัตวากล่าวแล้วว่า ตวางอันว่าท่านทูเสสี ปทุสลายแล้ว ปริสุทธสมนังซึ่งสมณะผู้หมดจดแล้วมาที่สังผู้เช่นกับด้วยเรา ตวังอันว่าท่านมาวัสี อย่าอยู่แล้ววนสันเดในชัดแห่งป่าอิทะนี้ ตวังเอวะอันว่าท่านนั้นเทียวนิขมะจงออกไปอิติดังนี้ โอวทันโตเมื่อกล่าวสอนเทวตังซึ่งเทวดาอุทาเนสีเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานอิมังนี้ว่า วาโสอันว่าการอยู่เมแห่งเราวิสุทโธวตา หมดจดวิเศษแล้วหนอ ตวังอันว่าท่านมาทูเสสีอย่าประทุษร้ายแล้ว มังซึ่งเรานิมมลังผู้มีมนทินออกแล้วตปัสสินังผู้มีตบะ วิสุทธังผู้หมดจดวิเศษแล้ว ตวังอันว่าท่านนิขมะจงออกไป ปะวนาจากป่าใหญ่เถิดอิติดังนี้ โสเทโรอันว่าพระเถระนั้นวสิตวาอยู่แล้วตถาเอวะฐาเนในที่นั้นเทียวเตมาสัง ตลอดประชุมแห่งเดือนสามวุฒาวัสโสมีพรรษาอันอยู่แล้วคันตวาไปแล้วสติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา ภิกขุหีปุโถ ผู้อันภิกษุทั้งหลายถามแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ปปัชชิตกิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิตเตอันท่านปาปิตังให้ถึงแล้วมัตตกังซึ่งที่สุดจริงหรืออิติดังนี้ อาโรเจตวา บอกแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้นสัพพังทั้งปวง ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายปทายะจำเดิม วัสุปคมนโตแต่อันเข้าไปจำซึ่งพรรษาเลเนในถ้ำตัสมิงนั้น วัจเนครั้นเมื่อคำว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่านเทวตายะ วุจมาโน อันเทวดากล่าวอยู่เอวังอย่างนี้นักกุชสี ย่อมไม่โกรธหรืออิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุเตกล่าวแล้วอาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเรานะกุชามิย่อมไม่โกรธอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาโรเจสูงกราบทูลแล้วตั้งอถังซึ่งเนื้อความนั้นตถาคตสาแก่พระตถาคตเจ้าว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุอันว่าภิกษุอายังนี้พยากโรติย่อมพยากรณ์อันยังซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่ว อายังภิกขุอันว่าภิกษุนี้เทวตายะวุจมาโนปี อันเทวดาแม้กล่าวอยู่ อิมังนามวจนังซึ่งคำชื่อนี้วัตติย่อมกล่าวว่าอาหังอันว่าเรานกุชามิย่อมไม่โกรธอิติดังนี้อิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วกระทั่งซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุโตอันว่าบุตรมะมะของเรานาเอวะกุชติย่อมไม่โกรธอันเทียว หิเพราะว่า สังสโคนามะชื่ออันว่าความเกี่ยวข้อง คิหีหิวาด้วยคฤหัสถ์ทั้งหลายหรือปวชิเตหิวาหรือว่าโดยบรรพชิตทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีเอตัสสะมะมะปุตตัสสะแก่บุตรของเรานั่น เอสะมะมะปุตโตอันว่าบุตรของเรานั่นอสังสโถเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องแล้วอปิโชเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย สันตุโถเป็นผู้ยินดีแล้วด้วยของที่มีอยู่โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า อาหังอันว่าเราพระรูมิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคล อสังสัตถังผู้ไม่เกี่ยวข้องแล้วชเนหีด้วยชนทั้งหลาย อุพยังทั้งสอง คหเถหิจา คือด้วยคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยอนาคาเรหิจา คือด้วยบรรพชิตผู้ไม่มีเรือนทั้งหลายด้วย อโนกาสาริงผู้ไม่มีอะไรเที่ยวไปโดยปกติอปิชังผู้มีความปรารถนาน้อยต่างนั้นพระมานังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า อสังสถังชื่อว่าผู้ไม่เกี่ยวข้องแล้วอภาเวนะเพราะความไม่มี ทัศนะเสวนะสมุลปนะปริโภคะกายะสังสคานัง แห่งความเกี่ยวข้องด้วยการเห็นและการฟังและการเจรจาและการบริโภคและด้วยกายทั้งหลาย อิติดังนี้ ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่าอสังสัตถังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า อสังสัตถังผู้ไม่เกี่ยวข้องแล้วชเนหีด้วยชนทั้งหลายอุปเยหีปีแม้ทั้งสองอิติคือ คิหีหิจา ด้วยคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยอนาคาเรหิจา ด้วยบรรพชิตผู้ไม่มีเรือนทั้งหลายด้วยอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าอุพยังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า อนาลยะจาริง ผู้ไม่มีอะไรเที่ยวไปโดยปกติอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่า อโนกะสาริงอิติดังนี้ อโถอันว่าอธิบายว่า อาหังอันว่าเราวัฏามิย่อมเรียก ปุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้นต่างคือว่าเอวรูปังเอวรูปังผู้มีอย่างนั้นเป็นรูป พามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทินิมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล ปาภาระวาสิติสัทเถระวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเงื้อมโดยปกตินิธิตังจบแล้ว